สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany นะคะ ตอนนี้นะคะเราท่องเที่ยวนะคะ เรากำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้งเพื่อว่าจัดงานปาร์ตี้นะคะ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวนะคะ ก็ จะสิ้นปีแล้วนะคะ วันนี้วันสุดท้ายของปีแล้วขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สิ่งใดที่ไม่สมปรารถนาก็ขอให้สมปรารถนาในปีหน้านะ สิ่งใดไม่ดีก็ให้ทิ้งไปนะ คิดแต่สิ่งดีๆนะ คิดในแง่บวกพลังบวกแล้วทุกอย่างก็จะดีนะ อย่าเครียดอย่าซีเรียสนะคะ มีความสุขแล้วจะหน้าใหญ่ๆบานๆเหมือนต้อยนี่นะคะหน้าบานมากเลยค่ะ กินดีสมบูรณ์นะช่วงนี้เที่ยวค่ะ เที่ยวเพราะว่า ต้อยหยุดยาวเลยนะคะทำงานวันสุดท้ายวันที่ 17 ธันวาคมนะคะ เปิดงานอีกทีนึงรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 3 มกรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มาอวยพรให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะคะปีหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปนั่นเองนะคะ ก็จะมีความสุขประมาณนี้เที่ยวค่ะนะคะเที่ยวจนแบบกินจนหน้าบานหมดเลยนะคะ แต่ว่าน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นแต่หน้านี่แหละค่ะนะคะ หน้าบานนะหน้าใหญ่ออกใหญ่ออกเลยทีเดียวนะคะคาร่าอยู่ด้านหลังนะคาร่านะคาร่าเปิดหน้าต่างด้วยคาร่าบอกว่าคาร่าร้อนนะแต่ว่าต้อยเนี่ยเป็นคนแบบ หนาวอ่ะนะคะ อะไรนิดหน่อยหน่อยก็หนาวนะคะหน้าวันนี้นะอุณหภูมินะ10 องศาพอดีเลยนะคะ อากาศเริ่มร้อนเริ่มอุ่นมาแล้วนะ10 องศาของคาร่าคาร่าคือร้อนนะคะคาร่าเป็นคนแบบ ขี้ร้อนน่ะนะคะ ส่วนต้อยเนี่ยหนาวตลอดปีนั่นแหละนะคะ10 องศานี่ก็หนาวต้อยอยู่นะคะ แต่คาร่าเขาจะบอกว่าร้อนนะดูดินะคะ เปิดกระจกรถให้ป๊าป๊าโทมัสนะคะ เอากระจกรถลงนะคะเพื่อว่าจะรับลมนั่นเองนะตอนนี้ก็นะคะเรา ขับรถไปช้อปปิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักที่โรงแรมเพราะว่า คาร่าเห็นสนามเด็กเล่นคาร่าบอกว่า Spielplatz นะคะแล้วก็ เฉลิมฉลองเนาะนะคะวันสิ้นปีนะคะดูการจุดพลุหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกันนะคะปาร์ตี้เล็กๆภายใน ครอบครัวแล้วก็เพื่อนของป๊าป๊าโทมัสนั่นเองนะคะ
Hause. Dann musst du hier lang.
ก็มีความสุขทุกคนนะคะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
Mach ich. Weiter.
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เจอกันใหม่ก็ปีหน้าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีคลิปปล่อยหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอยากเป็นส่วนตัวกับครอบครัวไม่อยาก ดูมือถือตลอดเวลาหรือว่าเล่น YouTube เนาะอยากแบบปาร์ตี้หรือว่าพูดคุยภายในครอบครัวมันเป็นวันความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคาร่าคาร่าอยู่ไหนเอ่ยคาร่าคาร่าไม่ยอมเลยคาร่ามองข้างนอกอย่างเดียว สวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วยค่ะลูก บ๊ายบายอ่ะป๊าป๊าโทมัสด้วย
โย่บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคนนะคะ